สวัสดีครับคุณผู้ชมกลับมาต่อกันในเกม Gylt part นี้ part ที่ห้าแล้วนะครับผม ภารกิจวันนี้ของเราก็คือต้องไปที่หอประชุมนะเพื่อไปช่วยน้องเอมิลี่นะฮะ จาก part ที่แล้วเนี่ยดูเหมือนว่าน้องจะโดนผีไฟฉายไล่ไปที่นั่นนะฮะเราต้องรีบไปช่วยนาง เอไอรูตรงนี้ มันเป็นรูที่ยักษ์ไฟมันโดดลงไปนี่ว่าเนี่ยพังแล้วมันก็ร่วงไปเลย เราจะต้องออกไปข้างนอกเนาะเพื่อไปยังหอประชุมอุ้ยปิดไฟฉายก่อนมีมอน เดี๋ยวนะเราจะออกไปยังไงเนี่ย ผมขอดูภารกิจก่อนนะครับเอ่อภารกิจ บอกว่าให้ออกไปประตูนี้เหรอ อ่าฮะ เอ๊แล้วมันไป ไปยังไงวะอ๋อนี่มาได้เลยโอเค โอ้โหนี่ไง ไอ้ยักษ์ไฟมันร่วงลงมาลอยนี่เป็นอุกกาบาตเลยโอ้โห เออคุณผู้ชมเรากลับไปทางหนึ่งได้ไหมอ่ะ ได้ด้วยอุ้ยกลับไปแมปแรกได้ด้วยพอดีผมเห็นว่ามันมีเอ่อนี่ผมเพิ่งรู้ว่าซูมแมปได้มันมีห้องห้องหนึ่งนะครับมันยังดำอยู่ก็คือห้องนี้นะ ผมคิดว่ามันต้องมีวิธีการเข้าไปเว้ยเพราะฉะนั้นแล้วเดี๋ยวผมจะลองไปดูก่อนนะครับคุณผู้ชมโอเค จากตรงนี้ต้องเลี้ยวขวาเนาะ โอเคเปิดประตูเข้าไปวิ่งเลย แล้วไปยันสุดทางตรงนู้นเลยนะครับ มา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 ดูกันว่าผมจะเข้าได้ไหม แล้วเลี้ยวซ้ายป่ะ ยังนะตรงไปก่อนตรงไปก่อน ตรงไปอีกนะครับ มาจนถึงฝั่งนี้ นี่แหละน่าจะเป็นห้องฝั่งนี้ครับมันจะมี นี่ไงใช่มันยังดำอยู่โอเคมีทางเข้าหรือเปล่าอุ้ย เดี๋ยว มีสัตว์ประหลาดวิ่งวิ่งผ่านหน้าต่างด้วย
It's locked with a chain.
เออถูกล็อกด้วยโซ่เอ้าไปไม่ได้หรอ อุ้ยอันนี้หนักเลยอันนี้โดนล็อกด้วยโซ่ หรือว่าเราต้องมีอุปกรณ์มาตัดก่อนหรือเปล่าวะเหมือนไอ้ห้องประตูไฟอะครับประตูที่มันมีไฟอะ เอเวรกรรมไปไม่ได้ครับ เอาแหละกลับมาตรงบันไดนะฮะเดี๋ยวต้องเลี้ยวทางนี้แล้วออกไปข้างนอกกันนะครับเพื่อที่จะไปหอประชุมนะ โอเค นี่ตรงนี้แหละที่เราเจอยักษ์ไฟครั้งแรกเปิดไป ตรงนี้น่าจะไม่มีมอนแล้วนะผมเคลียร์ไปหมดแล้ว <laughs> ตายหมดเลยเอาแล้วทางตรงนี้มันเดินได้เลยโอเคไม่ต้องอ้อมแจ่มเลย มาครับ ออกไปข้างนอกกัน หอประชุมถ้าจำไม่ผิดมันอยู่ทางซ้ายนะ ใช่ไหม นี่ไง น่ะที่เป็นโดมอยู่นั่น น่ะ
Emily was in the auditorium.
เอมิลี่ อยู่ในหอประชุม
I hope she's still there.
ฉันหวังว่าเธอยังอยู่ที่นั่นนะโอเค ถูกต้องถูกต้องอ้าวแล้วมีไม้พาดเฉย ไอ้ครั้งก่อนเราไปไม่ได้เพราะว่ามันไม่มีไม้พาดไงอ่ามีไม้พาดมาแบบนี้แจ่มเลยอุ้ยมียาด้วยแต่ว่ายาเราเต็มอีกแล้ว เฮ้ยเลี้ยวไปทางอื่นได้ด้วยหรอ โอ้โหโคตรกว้างเลยคุณผู้ชม แบบอย่างใหญ่อะ คือแบบอันนี้เหมือนไม่ใช่โรงเรียนแล้วอะเหมือนเป็นมหาลัยแล้ว ใหญ่มากโอ้โหแล้วมีกี่อาคารวะเนี่ยเดี๋ยวนะ แต่ว่าเรายังยังไม่ไปนะคุณผู้ชมยังไม่ไปเราไป เราไปทางตามภารกิจก่อนดีกว่าเนาะ โอเค เข้าหอประชุมกันเลยครับมา ฝั่งประตูนี้เข้าไปเลย โอ้โห แมปมันกว้างจริงๆเว้ย เข้ามาแล้ว เฮ้ย อันนี้หอประชุมเหรอ เหมือนเป็นโรงละครเลยอ่ะ เออ เหมือนโรงละครเลย โอเค เปิดไฟฉายก่อน เอาแหละ ขอสำรวจหน่อยละกันนะ ถ้าอย่างนั้น อะไรอ่ะ เอมิลี่ winter play เอมิลี่เล่นในฤดูหนาวเหรอ อ่านได้ไหม
Is this some kind of mean joke?
นี่มันเรื่องตลกบ้าอะไรเนี่ย ได้โปรด หยุดมันที โอ้ my god ดูเหมือนว่าเสียงเอมิลี่จะมาจากข้างในนะ ไหนขอเข้าไปดูหน่อย ได้โปรดให้ฉันอยู่คนเดียว
Emily's right there, on the other side of this door!
เอมิลี่อยู่ นั่นอีกฝั่งของประตู โธ่เอ้ย ประตูล็อกอีกแล้ว ตามสูตรครับ ประตูมันต้องล็อก อ่า ฝั่งนี้มีอะไรอ่ะ กดอ่านได้ด้วย
That mannequin is holding something.
หุ่นโชว์กำลังถืออะไรบางอย่างอยู่ เฮ้ย หรือจะเป็นกุญแจหรือเปล่า ไม่ เอมิลี่ร้องใหญ่เลยอ่ะ ไม่รู้ข้างในโดนอะไรอยู่นะฮะ เดี๋ยวนะผมต้องหาทางเข้าไปครับ ต้องหากุญแจ อันนี้เข้าได้ เปล่า
It's locked from the other side.
ล็อกจากอีกฝั่ง โอ้ ตลอดเลย ขอดู map หน่อยซิ map ไม่ใหญ่มากนะ เฮ้ย ทางนี้ไปได้เหรอ ไปเลย เอาตัน ตันปะเนี่ย เฮ้ย ไม่ตัน ไม่ตัน มาได้อยู่ มาได้อยู่ เคหมอบเข้าไปครับ มีอะไรบ้าง ต้องมีของสะสมของให้เก็บแน่เลยอะ โอ้โห หุ่นเพียบเลย หุ่นโคตรเยอะ เอาแล้วเจอรูปปั้น นี่ใส่เลย <laughs> ใส่บัตรควอตเข้าไปเลย
It's okay.
เรียบร้อย
You can go.
สลายไปแล้วครับ แล้วได้ตั๋วมาเพิ่มอีกใบป่ะ ใช่ไหม นี่ไงได้ตั๋วเพิ่มอีกใบหนึ่งแจ่มมาก โอเค และตรงนี้เหมือนจะมี
It's another strange book.
อะไรอะโน้ต โอเค งั้นอ่านก่อนเลยครับ อ่า ไหนว่า นี่ โอ้โห ยาวอีกแล้ว ขออนุญาตสรุปแป๊บหนึ่งนะ อ่า จากที่อ่านดูนะครับ อันนี้เป็นบันทึกของคนงานเหมืองนะ เกี่ยวกับเรื่องอุบัติเหตุเหมืองถล่มนะครับ ซึ่งมีเพื่อนของเขาเนี่ยติดอยู่ข้างในนะ แล้วเขาพยายามจะไปช่วย แต่ว่าช่วยไม่ได้นะครับ ทีนี้ไอ้เหมืองถล่มเนี่ย มันไม่ได้ถล่มแค่เหมืองนะ มันถล่มทั้งเมืองเลยครับ เหมือนกับว่าเขาขุดเหมืองอยู่ใต้เมืองอ่ะ แล้วพอเหมืองถล่มทีเมืองก็เลยถล่มลงมาด้วยนะ แล้วก็มีการพูดคุยกันของชาวเมืองนะครับ เกี่ยวกับการจะสร้างเมืองใหม่ขึ้นมาทับเมืองเก่านะครับ อันนี้ผมจึงเอาไปเชื่อมโยงกับไอเหตุการณ์ตอนที่เราเข้ามาเมืองครั้งแรกๆจำได้ไหมที่เมืองมันเหมือนแบบเหมือนเกิดแผ่นดินไหวอ่ะ จริงๆไม่ใช่แผ่นดินไหวเว้ย จริงๆอ่ะเมืองมันถล่มเว้ย เพราะว่าใต้เมืองเป็นเหมือง เออ แสดงว่าเนี่ยเราทะลุมิติย้อนมาอดีตของเมืองนี้นะเนี่ย ย้อนมาในอดีตชัวร์เลยครับ แน่นอน โอเคได้ความรู้เพิ่มแหละ เท่ากับว่าเมืองเมืองนี้สร้างทับอยู่บนเหมืองเก่าวะเนี่ย โอเคหมดแล้วเนาะตรงนี้ออกไปกันดีกว่าครับกลับไปดูอีกฝั่งหนึ่งนะเหมือนจะมีอีกห้องหนึ่ง อ่ะออกก่อน อ่าเราเหลือห้อง อ่าเราเหลือห้องที่ล็อกอยู่ตรงนั้นนะครับแล้วก็อีกสองห้องทางขวาเหรอโอเคไปดูกันโอ้ยมืดเกิน เปิดไฟก่อน ข้างบนก็เหมือนจะขึ้นได้ด้วยนะอุ้ยขอขึ้นไปดูหน่อยได้ไหมอ่ะ อ้าวไปไม่ได้เหรอ โอ้ยเสียงเอมิลี่ร้องใหญ่เลยแต่เราแบบเราเถลไถลไงเราแบบเอ้ยเดี๋ยวก่อนนะเอมิลี่ขอสำรวจก่อนอันนี้ถ่านไฟฉายไม่เอา ยังไม่พร้อม ทางขวาทางขวาตัน ตรงนี้โดดได้อุ้ยอย่าเพิ่งโดด อ้าวแต่ก็ขึ้นไม่ได้ว่ะขึ้นไม่ได้มันมีไอ้ไอ้เมือกนี่มันกันอยู่ เอ่อสายตามันมันมัน มันไปไหนอะ เดี๋ยวนะมันเลื้อยมานี่เลื้อยมานี่ ไปโผล่ไหนวะนั่นอะ แล้วก็ทะลุเข้าไปใน อุโมงค์ตรงนี้เหรอ โอเคต้องหาทางเข้าไปครับ เท่ากับว่าทางมันบังคับแล้วนะไปตรงอื่นไม่ได้แล้วไปต้องไปทางนี้เท่านั้นแล้วแหละ เอโดดมา มาฝั่งนี้แล้วเจอโน้ตอีกแล้วอ่านแป๊บ
It's another strange book.
เออ่านก่อนนะครับ อ่าโน้ตโน้ตอันไหนว่าอันนี้อ่ะ เว้ยอันนี้สั้น ทำไมพวกเขาเอาแต่หัวเราะฉันไม่ว่าฉันจะทำอะไร เด็กๆจะล้อเลียนสิ่งที่ฉันพูดหรือวิธีที่ฉันพูด มันเหมือนกับฉันอยู่ในทีวีและทุกคนกำลังดูอยู่ ฉันตอบผิดในชั้นเรียนหรือหกล้มระหว่างอยู่ที่ยิม และทุกคนพูดถึงเรื่องนั้นในวันรุ่งขึ้น เวลาฉันเจอเด็กเป็นกลุ่มๆฉันกลัวมากฉันรู้ว่าพวกเขากำลังพูดถึงฉัน มันเกิดอะไรขึ้นกับฉันเนี่ย ฉันต้องการที่จะซ่อนและหายตัวไปตลอดกาล แต่ดวงตาของพวกเขามันอยู่ทุกที่ ฉันเคยต้องการเพื่อนแต่ตอนนี้ฉันอยากให้พวกเขาทิ้งฉันไว้ตามลำพัง บางทีถ้าฉันเงียบพวกเขาอาจจะลืมฉัน โอ้โหน้องเอมิลี่น่าสงสารอันนี้บันทึกของน้องเอมิลี่อีกแล้วแน่นอนนะครับ อุ้ยจะเออ
What was...
เอออะไรอ่ะ
Okay,
โอเค
don't think about it.
อย่าไปคิดมาก โอเคถึงตอนนี้แล้วอย่าไปคิดอะไรมากฮะเจอมาเยอะแล้วผ่านมาเยอะ มาถึงห้องนี้ มีแบตด้วยโอเคแล้วมีไฟฟ้า กับบันได อ๋อแต่ว่าขึ้นไม่ได้นะติดไฟฟ้าเดี๋ยวต้องหาวิธีปิด อ๋อโอเคมีปุ่มอยู่ครับเดี๋ยวต้องหาอะไรมาขว้าง หาอะไรมาขว้างอย่างนั้นเหรอ เมื่อกี้ผมเห็นเหมือนมีตู้ขายน้ำอัดลมอยู่นะ นี่ไง อ้าวแต่ว่ามันไม่มีไฟเหรอใช้ไม่ได้ เดี๋ยวนะมีสายไฟเชื่อมมานี่ด้วย มานี่มานี่มานี่ อ๋อโอเคงั้นชาร์จแบตเลย ว่าเขาให้ เออโอ๊ย อะไรอะ เอามีไฟฟ้า เอาแล้วผมจะข้ามไปได้ยังไงอ่ะเดี๋ยวนะ ถ้าผมชาร์จไฟฟ้าจะติด ใช่ไหม อึ๊บอึ๊บอุ้ยแล้วไม่ถึงด้วย อ่ะชาร์จก่อน ไฟฟ้าติด แล้วมันไปไม่ได้ เดี๋ยวมันไปไม่ได้เอ่อต้องทำยังไงวะ อ๋อนี่ไง มีหินชิ่งอยู่โอเค ใช้หินไฟในการชิ่งไปครับ แบบนี้ได้ไหม แล้วลองจี่ดูก่อนติดป่ะ ไม่โดน ไม่โดนเฉยเลื่อนอีกหน่อยอ่ะอย่างนี้ได้ไหม อย่างนี้ล่ะจี่โอเคโดนแล้วโดนแล้วงั้นผมมาฝั่งนี้ครับ แล้วก็จี่ใส่หินแบบนี้อ่ะเออชาร์จไฟไป เรียบร้อยทำงานแล้วรีบกดปุ่มเลยเอามาเอาโซดามาแล้วเอาไปขว้างที่ปุ่มตรงนู้นครับแง่ง่ายๆมาแหละ โดนใส่เลยอึ๊บอึ๊บอึ๊บแบบนี้ป้าบเขาให้เออ
Yeah!
และห้องนี้มีอะไรหรือเปล่า มีวาล์วหมุนได้ไหมครับไม่ได้ อ้าวปิดไฟฟ้าอย่างเดียวเลยเหรอ โอเคถ้างั้นเดี๋ยวเดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนกันเลยครับไป มา ยาวเลย ไปอีกฝั่งอีกห้องหนึ่งนะ ถ้าจำไม่ผิดเนี่ยถ้าเราทะลุไปอีกฝั่งหนึ่งน่าจะไปถึงห้องที่มันมีดวงตานะ ใช่ไหม ถ้ามีดวงตาเลื้อยไป
This is crazy.
เออนี่มันบ้าไปแล้ว
Am I still at school?
ฉันยังอยู่ใน โรงเรียนหรือเปล่าเนี่ย
I can't believe there's an actual mine
ฉันไม่อยากจะเชื่อเลยว่ามันมี
inside a building.
เหมืองอยู่ในอาคารนี้ด้วย เออนี่ไงมันมีเหมือง ก็เมืองนี้มันเคยสร้างทับที่เก่าไงเมืองนี้เคยเป็นเหมืองมาก่อนนี่ไง มีดวงตาจริงด้วยจี่เลย โอเคแล้วมียาเก็บเลยเดี๋ยวนะกินยาก่อนเออแล้วเก็บมาขอบคุณครับ
Take this.
นี่เปิดจากอีกฝั่งหนึ่งปึ๊บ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 เรียบร้อย นี่มาเอ้ย ทำไมอะอะไร น่ะ
What is that thing?
นั่นมันอะไรอะ เฮ้ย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 เดี๋ยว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 คุณผู้ชมมันมีอะไรอะ ของมันล้มเองแล้วเมื่อกี้เหมือนมีเงาเงาอ่ะเดี๋ยวจะเปิดไฟก่อน What เฮ้ย ศัตรูล่องหนเหรอ ใช่มันมันมันตัวอะไรไม่รู้คุณผู้ชมมันล่องหนจี่ได้จี่ได้ป่ะโอเคจี่ได้
Invisible monsters? Come on!
สัตว์ประหลาดล่องหนเหรอ
I need to stay calm,
ต้องใจเย็นๆ
not panic.
จะตกใจ โอเค โอ้ my god ศัตรูตัวใหม่ New enemy spotted ศัตรูตัวใหม่ครับเอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะเมื่อกี้ผมจี่ลูกตาแล้วมันได้อะไรวะ ได้อะไรวะต้องขึ้นไปข้างบนหรือเปล่า เฮ้ย ผมว่าผมได้ยินเสียงเท้านะ ใช่ไหมอ่ะใช่ผมได้ยินเสียงเท้าเฮ้ย เฮ้ยมีหลายตัวด้วยอ้าวอ๋อโอเคโอเคสลายแล้ว มาครับหนีก่อนหนีขึ้นชั้นบนก่อน เราจะตามหากุญแจไม่เจอนะ ห้องนี้ไปไม่ได้ ทางขวาไปได้ เออขอดูแมปก่อน ซ้าย ซ้ายก็เหมือนจะไปได้นะ ขอลองไปดูก่อนนะครับ ซ้าย เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ย ล่องหนปะเนี่ย เอาแหละ <laughs> น่ากลัวเหลือเกิน ตรงนี้มีไฟฟ้าครับ มัน มัน มันไหลมาจากห้องนี้ โอเคไปไม่ได้ ถ้าต้องไปฝั่งนู้น ไปเลยยาวๆ เฮ้ย ไอผีล่องหนนี่น่ากลัวว่ะ มาตรงนี้แล้ว โอ้โห มีการผายมือเลยบอกว่าต้องเชิญครับเชิญ เชิญรูนี้ เฮ้ย อะไรอ่ะ อะไรเนี่ย มันเหมือนเป็น โอ้ย โดนไฟฟ้า มันเหมือนเป็นลำแสง โดนได้ปะเนี่ย ลองครับ ลอง ลองโดนดูก่อน อ๋อ โดนได้ เป็นแสงเฉยๆ เอ่อ ฝั่งนี้มีรูไปไม่ได้ อันนี้ puzzle เหรอ puzzle ทำอะไรอ่ะ อ๋อ แสงมันยิงชาร์จไฟอยู่ ถ้าชาร์จไฟแล้วจะมีไฟฟ้าออกมา ตรงนั้นมีรถเข็นด้วย เอารถเข็นได้ไหมอ่ะ น่าจะได้นะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ผมเอาตัวบังแสงก่อน อ่ะ พอบังจนแบตหมดปุ๊บ ผมวิ่งไปเอารถเข็นแบบนี้ ปึ๊บ โอ้ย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 แรงแรงแรง ไม่ได้ว่ะคุณผู้ชม ไฟฟ้ามันกลับมาเร็วเกินไปอ่ะ เดี๋ยวนะ หาวิธีอื่นก่อน โอ้ ฝั่งนี้ก็มี ฝั่งนี้จีสองเส้นเลย ชาร์จไฟสองเส้นเลย เอ่อ ทางนี้มีอะไรอีกไหมครับ มองซ้ายมองขวา มีไฟฟ้าไปไม่ได้ แล้วมีรถเข็น เอารถเข็นมาทำไมวะ เอาไปห้องนู้นก่อนแล้วกัน โอ้โห เสียงน้องเอมิลี่แบบทรมานมากอ่ะ อันนี้เอามาบังแสงได้ บังได้แค่เส้นเดียว เอ่อ งั้นเดี๋ยวเอาบัง บังอันนี้ อ่ะ บังอันนี้ โอเค แล้วผมก็สามารถเข้ามาเอารถเข็นนี้ได้ อ่ะ ถูกต้อง เอาออกมาครับ
Uh, uh.
เอาออกมาแล้ว แล้วทำยังไง แล้วบังไฟป่ะ บังไฟ อ่ะ บังไฟ บังไฟเส้นที่หนึ่ง อันนี้อีกเส้นหนึ่ง เดี๋ยวเอารถเข็นคันนู้นมาบังครับ อ่ะ บังเส้นหนึ่ง เป็นแบบนี้ เออ บังไฟสองเส้น เป็นไง โอเค ชาร์จไฟไม่ได้แล้ว อุ๊ย cutscene อ๋อ โอเค แล้วไฟฟ้าห้องนี้มันดับครับ
Good.
เยี่ยม ถ้าอย่างนั้นเราผมไปได้แล้ว ไปเลยยาวๆ มาตรงนี้แล้วให้โดดลงเหรอ อ่ะ โดด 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 โดดลงมา โดดลงมาแล้วมีอะไร ไม่มีอะไรนะ ลงมาอีก เฮ้ย ตรงนี้เหมือนจะมุดไปได้ มุดไปดูหน่อยสิ มีอะไรหรือเปล่า อ้าว แล้วเจอบัตรควอตเก็บมาเลย อ่ะ เอามา ขอบคุณครับ แล้วออกมาฝั่งนี้ก็จะได้กับเฮ้ยมีของนะคุณผู้ชม เฮ้ยกุญแจใช่ปะที่เรามองลอดมาดูเห็น เก็บดิ เอ้าเฮ้ยเก็บ เก็บ เก็บสิ ฮัลโหล โอ้ยปุ่มตัว เอ มันไม่ขึ้นอ่ะ อึ๊บอึ๊บอ่าโอเค กว่าจะได้มุม เออ ได้กุญแจแล้ว แม่
Key! Finally!
กุญแจ
Hold on, Emily.
ในที่สุด
I'm coming.
รอก่อนนะเอมิลี่ฉันกำลังไป โอเค ได้แล้วครับ ถึงเวลาเปิดห้อง มา อ้อมมาเลย เอาแหละ เอมิลี่มาช่วยแล้ว อุ้ยข้างในเหมือนเป็นโรงหนังเหรอ
Emily!
เอมิ ลี่
I'm here! Leave me alone.
ปล่อยฉันให้อยู่คนเดียว อุ้ยเอมิลี่โดนโดนอะไรอ่ะ มันโดนฟิล์มฟิล์มหนังมันรัดอยู่อ่ะ อุ้ยแล้วโดนบังคับให้ดูหนังเหรอ โอ้ my god เฮ้ยอันนี้กดได้ครับคืออะไร ปิดเครื่องฉายหนังหรือเปล่า อ่ะ ใช่ปิดเครื่องฉายหนัง เฮ้ยอะไรอ่ะ เครื่องจักรนี่มันคืออะไรกัน ฮะ เอ้ยไอผีไฟฉาย อ๋อ แล้วมันดึง ดึงเครื่องฉายหนังลงมาอีกอันหนึ่ง <laughs> โอ้ my god เฮ้ย คุณผู้ชม จริงๆแล้วมันไม่ใช่ผีไฟฉายนี่ว่า อันนี้มันผีโรงหนังนี่ว่าเนี่ยมันเป็นเครื่องฉายหนังตัวมันน่ะโอ้ผมก็นึกว่าผีไฟฉาย อุ้ยแล้วนี่อันนี้เอมิลี่โดนบังคับให้ดูหนัง หนังเรื่องแบบยังไงอะตอนตัวเองโดนบูลลี่แน่เลยอะ เออว่ะโดนบังคับให้ดูสิ่งที่ตัวเองไม่ชอบโอ้ยอย่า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 ฉายไฟมา โอเคโอเคเราต้องค่อยๆไต่ไปอ้ายโดนหืมส่องไวว่ะ เราต้องค่อยๆไต่ไปที่เครื่องฉายหนังใช่ไหมแล้วเราไปปิด โอ้ เอมิลี่รอแป๊บหนึ่งนะพี่กำลังไป พี่กำลังไป โอ้โอเคโอเคไปแล้วไปแล้วจังหวะนี้แหละจังหวะนี้เลยจังหวะนี้เลยกด กดปิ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 ดเออ เฮ้ยอย่ามายุ่งกับเธอเอาว่ะ เฮ้ยแล้วเวลาเราปิดปิดเครื่องฉายหนังมันมันช็อตช็อตไอ้ผีนั่นด้วยนะไอ้ผีโรงหนังข้างบนอ่ะ เฮ้ยอย่าจี่ค้างดิพี่ อย่าจี่ค้างเออไปที่อื่น เดี๋ยวนะครับมีเครื่องทางขวา ค่อยๆไปค่อยๆไป มาเปล่าไม่มาไม่มาไม่มางั้นเราไปเลยโอ้ยมาเฉยโอ้ยแสบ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  อุ้ยอุ้ยยังยังโดนยังโดนโดนไม่หยุดเลยโอ้โห อุ้ยครึ่งหลอดแล้วอ่ะกินยาก่อนโอ้ โอเคโอเคเราต้องอ้อมขึ้นนะอ้อมขึ้นอ้อมขึ้นแล้วไต่ไปตามหลังเก้าอี้นี่มา อย่าซอง ไปที่เอิญ <laughs> ตรงนี้ไม่มีคนเออจำผิดจำผิด เอาแหละตรงนี้แหละกดเลยเออ โดนโดนช็อตแงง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 เป็นไง เอาเอาโมโหโมโห
I can't take this anymore.
ฉันทนไม่ไหวแล้วนะ อะไรอะ เดี๋ยว ยังจะมีมาเสริมอีกเหรอ มีอีกประมาณสามเครื่องครับ โอ้ โอ้ยโดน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 หมอบก่อนหมอบก่อนโอ้ยไม่พ้นไม่พ้นเหรอโอ้โห อีกสามเครื่องอยู่ไหนอยู่ข้างหลัง เร็วเร็วค่อยๆไปโอ้ยโอ้ยโอ้ยทำไมมันส่องมันส่องรัวเลยอ่ะ โอ้ยไปที่เอิญ <laughs> ไอหมอนี่ ไอหมอนี่เหมือนมันรู้อ่ะแต่มันแกล้งทำเป็นไม่รู้เร็วเร็วเร็วรีบไปรีบไปรีบไป โอเคจะถึงแล้วจะถึงแล้วแอบก่อนแอบก่อนแอบหลังนี่ก่อนนะครับ ไอเครื่องนี้ไงไอเครื่องนี้โอเคถึงแล้วเร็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 ว มาเอมิลี่อดทนไว้พี่กำลังไป <laughs> กำลังปิดเครื่องให้อยู่เออดับไปอีกหนึ่ง
I'm going to stop this!
โดน
Hold on!
เอมิลี่ฉันกำลังหยุดมันอดทนไว้ เฮ้ยตรงฝั่งขวามียาครับฝั่งขวามียาเอายาก่อน ไอ้บอสตัวนี้มันเบอร์เลือดผมไปเยอะเลย นู่นทางทางนู้นมีฮะ ผมวิ่งเลยได้ไหมอ่ะผมวิ่งเลยผมวิ่งเลยอึ๊บเอาหูวิ่งไม่ออกวิ่งไม่ออกโอเควิ่งไม่ work วิ่งไม่ work อือหืออย่าวิ่งนะฮะวิ่งไม่ work เลย เฮ้ยอย่าส่องค้างดิพี่อย่าเฝ้า เป็นฆาตกรอย่าเฝ้าดิ ไปที่อื่น เอาเฮ้ยไม่ไปจริงว่ะไม่ไปจริงผมต้องฝ่าเนี่ยเอายอมว่ะยอมอึ๊บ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 เอาไม่โดนไม่โดนเฉย ไม่โดนเฉยเลยเอาแหละกดปิดเครื่องเออ โดนฉันกำลังไปเอมิลี่ เหลือเครื่องเดียวครับเหลือเครื่องเดียว เอ่ออยู่ข้างหน้าเนาะ อยู่ข้างหน้าไกลเลย ค่อยๆไปค่อยๆไปโอ้ยไอ้นี่ก็รู้ดี รู้ดีเหลือเกินกินยาก่อน เออโอเค อีกนิดเดียว อ่าไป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 แอบหลังอ่ายังได้อยู่ ยังได้อยู่และอีกนิดเดียวเฮ้ยไปที่อื่นโอเค จังหวะจังหวะโอ้ยโดนโดนโดนหืม มันไม่ให้เลยอ่ะมันไม่ให้ง่ายๆเลย ไปอย่ามาส่งฉัน โอ้มันเฝ้าไอ้ฆาตกรตัวนี้มันเฝ้าฮะ โอเคส่องไปยังยังไม่ไปอีกโอ้ยมันเล่นเป็น มันเล่นเป็นโอ้ยน่าจะได้ว่ะตรงนี้จะได้ น่าจะได้ว่ะได้ได้อยู่โอ้โหกดไม่ได้ว่ะคุณผู้ชมไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้เลยอ่ะมันไม่ให้ เฮ้ยพี่ ส่องไปที่อื่น ได้ยังได้แล้วได้แล้วกดเลยเออ เอาแหละสายฟ้าขนาดใหญ่ มาแล้วเฮือ ช็อต เป็นไง เอาแหละเครื่อง overheat แล้ว ระเบิดไหมเออตูม โดนไอผีโรงหนัง โดนครับโดนเละ เอาเอมิลี่รอดแล้วเว้ย เอาโดดขึ้นไปชั้นสองอีก เมื่อไหร่เราจะตามทันวะเนี่ย
Is it over?
มันจบแล้วเหรอ
It's over!
มันจบแล้ว โอเค โอ้เอมิลี่ หนีไปชั้นสองอย่างเงี้ย
Emily!
เอมิ ลี่
Are you okay?
เธอเป็นไงบ้าง
Leave me alone.
อย่ามายุ่งกับ ฉัน
Just leave me alone!
แค่ฉันอยู่คนเดียว
Don't worry, Emily.
ไม่ต้องห่วง นะเอมิลี่
Everything's gonna be okay.
ทุกอย่างมันจะโอเค
No, it's not!
ไม่
Don't follow me!
อย่ามาตามฉัน มา
Don't come any closer!
อย่าเข้ามาใกล้ฉัน เอ้าทำไมทำไมอย่างนั้นอ่ะ เอาเฮ้ยอะไรวะน่ะ เฮ้ยคุณผู้ชม หุ่นซอมบี้ผีระบาดอ้าโอ้โหโคตรเยอะอู้ศัตรูใหม่อีกแล้วปะเนี่ย โอ้โหหุ่นไม้ว่ะ โอ้ my god
<sighs> That was crazy.
โอ้ นี่มันบ้าไปแล้ว
Those things had got me.
ถ้าสิ่งนั้นมันได้ตัวฉัน
No, Sally, don't even think about it.
ไม่ แซลลี่อย่าไปคิดถึงมัน
Gotta get out of here.
เธอต้องออกมาจากที่นี่ โอ้ โอ้โห part นี้ศัตรูหลายตัวเลยอะคุณผู้ชม มีทั้งแบบหุ่นไม้แล้วก็ไอ้ผีล่องหนด้วยอะโอ้ my god เยอะจริงๆ โอเค โอเคครับคุณผู้ชม เดี๋ยวผมขอพักเอาไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวถ้าเล่นต่อจะยาวเกินไปเนาะ ขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมกันนะครับ และถ้าใครชอบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับ เอาไว้เราเจอกันใหม่ part หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ